สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะครับ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะฮะ วันนี้อยู่กับผมตั้มในรายการคริปโตมือใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเรื่องของเออการซื้อ เหรียญนะครับคริปโตเคอเรนซีแบบ พี ทู พี นะครับ แล้วก็การขายเหรียญด้วยนะครับ ผ่าน พี ทู พี มีวิธีการยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือผมจะเริ่มจากการขายก่อนนะฮะ สมมติว่าเราอยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่า cash out เงินออกมาเป็นเป็นเงินบาทเนี้ยครับ เอ่อ เราสามารถทำได้ เอ่อ สองวิธีแล้วกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือโอนกลับไปที่ exchange ในไทยนะครับ โอนเหรียญที่เรามีใน Binance กลับไปที่ exchange ในไทย แล้วก็ขายออกมาเป็นเงินบาทนะครับ หรือแบบที่สองก็คือเราขายผ่าน ตัว พี ทู พี ได้เลยนะครับ แล้วก็ รับเป็นเงินบาทนะครับ มันจะเป็นการซื้อกันระหว่างบุคคลนะครับ โดยมี Binance เป็นตัวกลางให้เรานะครับ สำหรับคนที่อยากจะขายนะครับ ให้เข้ามาที่ตรงกระเป๋าเงินของเรานะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินทั้งหมดนะครับ อ่า ให้มาที่กระเป๋าตรงฝั่งของ พี ทู พี นะฮะ พี ทู พี ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ผมจะขาย ยู เอส ดี ที นะครับ ผมต้องทำการโอนเหรียญจากกระเป๋ากระเป๋าหลักก็คือกระเป๋าสปอตมาที่ พี ทู พี ก่อนนะครับ ผมก็มาที่การโอนนะฮะ แล้วก็กดโอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้ตรงนี้มันจะสลับกันอยู่นะครับ ผมก็จะกดตรงปุ่มนี้นะครับ ให้มันสลับกัน อ่า ก็จะเป็นการโอนจากสปอตมาที่กระเป๋า พี ทู พี นะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราอยากจะโอนมานะครับ ของผมจะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ อ่า โอเค อันนี้คือผมจะ ขายทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อย อ่า ยู เอส ดี ที นะครับ ก็กดยืนยันนะครับ อันนี้คือมันบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผม cancel ไปก่อนนะฮะ อ่า คราวนี้ตรง พี ทู พี เราก็จะมีเหรียญ ยู เอส ดี ที เพิ่มขึ้นมาแล้ว ถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะขายเนาะ ให้กลับมาที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลัก แล้วก็ไปตรง พี ทู พี นะครับ ตรงนี้การแลกเปลี่ยนแบบ พี ทู พี นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นทั้งฝั่งของคนซื้อและคนขายนะครับ ใครอยากจะซื้อก็ซื้อผ่านตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มจากการขายก่อนนะครับ ให้มาที่ตรงฝั่งของการขายนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะขายให้มาสร้าง ตัวโฆษณาตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ามาตั้งโฆษณาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เขาจะไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมอะไรนะฮะเราก็สามารถโพสต์โฆษณาของเราก็คือโพสต์ขายนั่นแหละครับพูดง่ายๆนะฮะเราก็เลือกตั้งโพสต์โฆษณานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับอของเราจะเป็นขายเนาะเราจะเป็นขายเราก็เลือกตรงนี้เป็นขายนะครับ ก็คือสินทรัพย์เราก็คือ ยู เอส ดี ที นะครับ ด้วยเงินนะครับ บาทนะครับ เราจะรับเป็นเงินบาทนะครับในส่วนของการตั้งค่าราคานะครับ ก็มันจะมีแบบ fix rate นะครับ กับลอยตัวอ่าผมผมจะใช้แต่แบบ fix rate นะครับเอ้ยไม่ใช่อ่าใช่ใช่ fix rate คงที่นะครับเอ่ออันนี้ผมจะตั้งไว้ที่สูงๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองกันเฉยๆนะครับ ผมจะตั้งขายที่อ่าสี่สิบนะครับ โดยมีราคาออเดอร์ที่ขายกันอยู่ตอนนี้ต่ำที่สุดนะครับ ที่เขาตั้งก็คือ สามสิบสามจุดสองห้า ผมจะตั้งไปเลยครับที่ สี่สิบครับซึ่งไม่น่าจะมีคนมาซื้อนะครับพอกดถัดไปนะฮะกดถัดไปเขาก็จะถามว่าเเราจะขายทั้งหมดเลยไหมที่เรามีนะครับ หรือว่าจะขายที่เท่าไหร่นะครับสมมติผมเลือกมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดไหมนะครับ ข้อจำกัดในการขาย เช่นอาจจะตั้ง minimum ว่าที่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะ ถึงเท่านี้บาทนะครับ หรือว่าคือตรงนี้มันเป็นการกำหนดได้ว่าเราอาจจะขายราคาถูกนะ แต่ว่าเราจะขายปริมาณที่เยอะนะครับ หรือว่าเราขายราคาแพง แต่ว่าเราไม่ได้จำกัด คือคุณจะซื้อ สอง บาท ห้า บาท สิบ บาทก็ได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเนาะ อันนี้ผมจะตั้งขั้นต่ำที่ตรงนี้มูลค่าทั้งหมดผมมัน ห้าพัน เนาะ อ่ะเอาตาม default ไปเลยแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการชำระเงินนะครับเขาให้เลือกได้สูงสุด สาม วิธีนะครับ กดเพิ่มเข้าไป ตรงนี้นะครับผมมีการเพิ่มบัญชีเอาไว้แล้วนะครับ เพิ่มบัญชีเอาไว้แล้วคือ True Money กับโอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ Bank Transfer นะครับ ผมก็เอาแค่นี้แหละ ผมผมไม่เพิ่มนะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มก็กดเพิ่มนะครับ กดเพิ่มเขาจะมีให้เลือกอตอนนี้นะครับที่มีก็คือมี Bank Transfer มี Western Union นะครับ อยู่มี True Money นะครับ สมมติเป็นแบบ Bank Transfer นะครับ เราก็ใส่ข้อมูล Bank Number นะครับเป็นเลขบัญชีของเรานะครับชื่อบัญชีนะฮะแล้วก็สาขานะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะฮะซึ่งสังเกตนะครับว่าตรงชื่อเนี่ยเขาจะไม่ให้แก้นะครับ คือมันจะตรงกับชื่อที่เรา เค วาย ซี เท่านั้นนะครับ มันจะไม่สามารถเอาบัญชีของคนอื่นมาได้นะครับ โอเค อันนี้ผมกลับมานะฮะ อ่า โอเค แล้วคราวนี้เขาจะมีให้กำหนดเวลาการชำระเงินนะครับ สมมติว่าผู้ซื้อเนี่ย กดเข้ามาแล้วนะครับ ว่าจะซื้อเนี่ยเขามีเวลากี่นาทีในการที่จะชำระเงินนะครับ ตรงนี้เราเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เขากี่นาที สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาทีนะครับ ผมเอา default ที่ สิบห้า นาทีก็พอนะฮะ แล้วก็กดถัดไป อ้าวอ๋อมันต้องเลือกด้วยครับ โทษทีอ่ะ โอเค ผมเลือกเป็นแบบ Bank Transfer นะครับ ตรงนี้ แล้วกดถัดไป อ่า อันนี้เหมือนเป็นคำแนะนำนะครับ อ่า ผมกดตกลงไปแล้วกัน <coughs> มีเงื่อนไขอะไรไหมที่เราอยากจะให้เขาอ่านนะครับ ถ้ามีเราก็ใส่ลงไปนะครับ มีระบบตอบกลับอัตโนมัตินะครับ เราสามารถใส่ข้อข้อความตรงนี้ลงไปได้นะฮะ แล้วเงื่อนไขล่ะ เงื่อนไขของคนที่มาซื้อ เช่น จะต้อง เค วาย ซี เสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้เป็นข้อบังคับเลยนะครับ แล้วก็ จะให้กำหนดไหมว่า ต้องลงทะเบียนมาแล้วกี่วันนะครับ คือแบบ user ใหม่ไม่ให้อะไรเงี้ยครับ ก็ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้มันมีเคส มีปัญหาอยู่ครับว่ามีคนถูกหลอกให้มาซื้อเหรียญอะไรเงี้ยครับ ก็เราอาจจะเฮ้ย อย่างน้อยขอ สามสิบ วันแล้วกัน เปิดบัญชีมาแล้วถึงจะซื้อร้านเราได้นะครับ หรือว่า จะต้องถือครอง บี ที ซี มากกว่าเท่าไหร่ไหม อันนี้ก็กำหนดได้นะฮะ โอเค ผมก็จะทำการโพสต์นะฮะ โพสต์ลงไป นะครับ อ่า โพสต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมขาย ยู เอส ดี ที นะฮะ ที่ราคา สี่สิบ บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครมาซื้อนะครับ เพราะมันขายแพงกว่าตลาด โอเค อ่า อันนี้คือโฆษณาของเรานะครับ ถ้าเราจะปิดนะครับ เราก็กดปิด off ตรงนี้ได้นะครับ โฆษณาของเราก็จะ off ไปนะครับ แต่แบบเช่นสมมุติว่าเฮ้ยช่วงนี้เราเราไม่พร้อมอาจจะทำธุระอยู่อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเขาซื้อเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วแล้วเราไม่ได้โอนเหรียญให้ให้ให้ลูกค้านะครับ ที่เขาจ่ายเงินแล้วเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะขายนะครับ เราก็กดออฟไลน์ไปก่อนนะครับ อันนี้สมมติเราจะขายนะครับ คราวนี้ให้มาตรงฝั่ง พี ทู พี นะครับ ที่อ๋อเดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์นิดนึงนะครับ ชื่อร้านตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อร้านได้เนาะ ของผมตั้งเป็นชื่อว่า Bosley นะฮะ Bosley ร้าน Bosley นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะฮะ โอเค คราวนี้พอเรามาตรงฝั่ง พี ทู พี นะครับ แล้วไปตรงฝั่งซื้อนะฮะ อ่า ฝั่งซื้อ ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ อ่า สี่สิบ สี่สิบ อ่า ตรงนี้ฮะ Bosley นะครับ สี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไป ทำ demo ให้ดูฝั่งของการถ้ามีคนมาซื้อ ร้านที่เราเปิดไปเมื่อกี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับในฝั่งของคนซื้อนะครับ ก็จะเข้ามาที่การแลกเปลี่ยนแบบ พี ทู พี เช่นเดียวกันนะ ผมก็จะเข้ามาใน พี ทู พี ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาหาร้านเมื่อกี้นะครับ ที่เรา demo ไว้ สี่สิบ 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 อ่าบอสลี่ตรงนี้นะครับ อ่าผมก็จะกดทำการกดซื้อนะฮะ ซื้อตรงนี้เราดูได้นะครับว่า อันนี้เป็นเป็นข้อสังเกตนะครับ ก็คือ ร้านเนี้ยเคยทำธุรกรรมมาแล้วกี่ครั้งนะครับ แล้วสำเร็จไปแล้วกี่ครั้งนะครับ จำนวน ยู เอส ดี ที ที่เขาที่เขาเปิดขายมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี ช่วง ปริมาณการขายเนี่ยอยู่ที่ระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็คือ ห้าร้อยถึงสี่พัน ก็คือถึงทั้งหมดที่เขามีเนาะ ผมก็จะกดซื้อนะครับ กดซื้อ อ่าจากนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าเรา จะซื้อเป็นจำนวนเท่าไหร่บาท หรือว่าระบุเป็นจำนวนคริปโตก็ได้นะครับ สมมุติว่าผม เลือกเป็นจำนวนคริปโตแล้วกันนะครับ ผมอยากจะซื้อ สัก ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ คิดเป็นเงินมูลค่าประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ เขาก็จะมีการแจ้งนะครับว่าเอ้ยร้านเนี้ยจะเป็นแบบ Bank Transfer นะนะครับ โอนเงิน แล้วก็ มีเวลา สิบห้า นาทีในการโอนเงินนะครับ ผมก็จะกดซื้อนะครับ กดซื้อ อ่า โอเค กดซื้อแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีเวลาในการโอนเงินนะครับ สิบห้า นาทีนะครับ มันก็จะมีการนับถอยหลังนะครับ จะเห็นว่าตรง ตรงมุมบนขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแชทนะครับ เราสามารถแชท ทักทายนะครับ กับคนขายได้นะครับ บางบางเคสที่มีการซื้อเยอะก็สามารถต่อรองราคากันได้ด้วยนะครับ เพราะตรงนี้เขาไม่ได้เช็คราคากับเรานะครับ ผมก็ ทดลองหน่อยนะครับ สวัสดี อ่าหรือถ้าเราโอนเงินแล้วเราก็มาส่งสลิปในนี้ให้กับร้านค้าได้นะครับ อ่าถ้าเราลองกดตรง วิธีการชำระเงินนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า ชื่อร้านคนขายเนี่ยเป็นเป็น ชื่อชื่อคนขายเป็นใครนะครับ แล้วก็ เลขบัญชีธนาคารอะไรนะฮะ โอเค อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าทางฝั่งของ ผมจะยังไม่โอนนะฮะ ให้มาดูหน้าฝั่งของคน คน คนขายนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ในฝั่งของคนขายนะครับ เขาก็จะมี ระบบแจ้งเตือนมานะครับ ว่ามีการ มีออเดอร์ใหม่มานะครับ ให้ ให้เข้าไปทำการ เช็คตรวจสอบดูนะครับ อ่า ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ อ่า ระบบก็จะเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เขาก็จะบอกรอการชำระเงินอยู่นะครับ เขารอการชำระเงินอยู่ นะฮะ ตรงนี้ ก็ร้านค้าก็ไม่ต้องทำอะไรครับ รออย่างเดียว ถ้าคนซื้อโอนเงินเข้ามานะครับ คนซื้อก็จะทำการ ส่งข้อมูลไปแจ้งนะครับ ว่าฉัน โอนเงินให้แล้วนะ แล้วก็เขาก็จะแจ้งว่าคุณให้คุณ โอนเหรียญให้ฉันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา อ่ะ เมื่อกี้ตรงช่องแชทตรงนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราน่าจะเห็นข้อความที่ที่ทักมานี่ สวัสดีครับนะครับ โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ชำระเงินนะครับ กลับไปที่ชำระเงิน เลือกบัญชีก่อนนะครับ บัญชีของเขานะฮะ ผมกด copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ไปที่บัญชีธนาคารของผมนะครับ อืม นะฮะ ก็ทำการโอนเงินนะครับ เอ่อ ของเมื่อกี้มันจะเป็นกสิกรนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัญชีลงไปนะครับ เอ่อ ราคาแปดร้อยเนาะ เมื่อกี้แปดร้อย นะครับ จะเห็นว่าเราเป็นการโอน โอนกัน เอ่อ ภายนอกนะครับ ไม่เกี่ยวกับตรงฝั่งของ Binance เลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือชื่อนะครับ ชื่อ ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าตรงนี้ตรงกันไหมครับ ชื่อเขา โอเค เบญจมาศนะครับ ก็ตรงกันนะฮะ ผมก็จะกดโอนนะครับ โอน อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ผมก็จะมาที่ Binance นะครับ แล้วก็ มาแจ้งคนขายนะครับว่า เฮ้ย ผมโอนเงินให้คุณแล้วนะนะครับ อืม โอนแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะกด ตรงโอนแล้วถัดไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะฮะ อ่ะ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตรงนี้ ถ้าถ้าร้านนะครับไม่ทำการ โอนเหรียญมาให้เราเราสามารถส่งคำร้องเรียนไปได้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ กลับไปที่แอปของฝั่งคนขายนะฮะ อ่าตรงฝั่งของคนขายนะครับก็จะมี แจ้งเตือนมาว่าให้เขาปล่อยเหรียญคริปโตของเขานะครับ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที เพราะว่ามีมี ลูกค้าแจ้งมาแล้วว่าทำการโอนแล้วนะครับผมก็จะกดเข้าไป นะครับคราวนี้ร้านค้าก็มีหน้าที่ไปเช็คนะครับว่าได้เงินมาจริงหรือเปล่าซึ่งเมื่อกี้เขาก็น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะได้แล้วนะฮะก็ทำการ กดคือร้านก็จะบอกว่าเออได้รับการชำระเงินแล้วนะครับถ้ามีปัญหาเขาจะส่งมาที่คำสั่งร้องเรียนนะครับตรงนี้คือเขาต้องปล่อยเหรียญแล้วนะครับก็ต้องกดได้รับการชำระเงินแล้วนะครับ ก็จะมีการคำเตือนนิดหน่อยนะครับ เนี่ยให้ไปเช็คเงินว่าเงินเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าปึ๊บนะฮะก็อ๋อมี authentication ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาที่ authentication อ๋อ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเคนะครับ อืมตกลงปึ้งนะครับ เขาก็จะ เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เหรียญก็จะถูกโอนมาที่ฝั่งคนซื้อเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยนะครับตรงนี้เสร็จสิ้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวกลับไปตรงฝั่งของคนซื้อดูครับว่าเป็นยังไงอ่าตรงฝั่งของคนซื้อนะครับเขาก็จะได้รับ notify นะครับมาว่าเอ้ยการซื้อของคนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะนะครับผมก็จะกดเข้าไปดู อ้าว โอเคคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับก็คือเอ่อเราได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็มีการโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้คราวนี้ผมก็จะออกมานะครับออกมา ออกมาที่หน้าหลักนะครับเพื่อมาดูเหรียญว่าเหรียญที่ผมซื้อเมื่อกี้มาหรือยังนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เห็นเหรียญใน spot นะครับเพราะว่าเหรียญจะถูกโอนมาที่ พี ทู พี ก่อนนะครับให้เรามาที่ฝั่งของ พี ทู พี Wallet นะครับ อ่าผมก็จะได้มา ยี่สิบ ยู เอส ดี ที แล้วนะครับแบบ ง่ายๆเลยนะครับง่ายทั้งฝั่งคนซื้อคนขายนะครับ ผมก็จะทำการนะครับโอนนะครับโอนเหรียญนี้กลับมาที่กระเป๋า spot ของผมนะครับ เพื่อนะครับเพื่อเพื่อที่จะ นำไปเทรดต่อนะครับ โอเค ผมก็เลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็ยืนยันนะฮะ ก็โอนเสร็จสิ้นนะครับแล้วกลับมาที่กระเป๋า spot ของเรา ก็จะเห็นแล้วว่า ยู เอส ดี ที ผมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับยี่สิบ นะครับ กับของเดิมนะฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการซื้อ การขายด้วยนะครับผ่าน พี ทู พี อ่า ก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ในลิงก์ด้านล่างในใน วิดีโอ ใน description ของวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ใน คลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ